สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ADEverywhere กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามผล อะไรนะยางอินเดียที่เราเคยตัดชำไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราขึ้นคลิปไว้ทางมุมจอนะครับ มุมทางขวามือเพื่อนๆกดไปดูก่อนได้เลย ก็มาดูกันนะครับ ประมาณ10ต้นของเรามีต้นไหนรอดไม่รอดบ้างอ่ะ เดี๋ยวเรามาต้นที่ไม่สำเร็จก่อนนะ นี่เป็นนี้ อันนี้น่าจะเน่านะ ก็ไม่สำเร็จนะครับ ก็เรามาดูต้นอื่นๆนี่เห็นไหมรากเริ่มออกแล้ว ต้นอื่นๆนะครับนี่ อันนี้ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ดูไปเรื่อยๆ อันนี้เห็นไหมอันนี้เยอะเลย รากออกเต็มมากแล้วมีใบใหม่แทงออกมาด้วย เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเอาต้นนี้ลงดิน นี่อันนี้ก็เหมือนกันมีรากออกแล้วก็มีใบใหม่แต่ว่าอันนี้เราจะแช่ไว้ก่อนรอให้รากมันเยอะๆหน่อย อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็มีใบใหม่แทงมาแต่ว่ารากยังไม่ออกเนาะ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนน้ำให้มันใหม่ อันนี้ รากออกแล้วแต่ยังออกไม่เยอะ แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ สำหรับใบนี้ นี่ รากออกมานิดนึง แต่เรารอให้มันออกเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ยังเลย ต้องเปลี่ยน อีกต้นนี้ นี่ รากออกมานิดนึงแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่ามันมีใบใหม่แทงออกมาแล้วนะ เดี๋ยว ตามมาดูต้นที่เราตัดนะต้นแม่พันธุ์ นี่ครับ ที่เราตัดไว้นี่เห็นไหมเขาแทงใบใหม่ออกมาแล้วตรงนี้อันนี้เป็นปูนแดงที่เราป้ายไว้ นี่เขาก็แทงใบใหม่ขึ้นมา เลี้ยงง่ายมากๆนะครับสำหรับ ยางอินเดีย เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันนะครับเราจะเอายางอินเดียลงกระถางกัน เดี๋ยวจะ ทำให้เพื่อนดู ไปดูกันเลยครับ เราก็เอาต้นยางอินเดียของเรานะครับ ลงกระถางเรียบร้อยแล้ว 1 ต้นเนาะที่มีรากเยอะๆที่สุด ต้นนี้เราใช้เวลาเพาะรากประมาณ ตีไปเลย 1 เดือนแล้วกัน รากก็บางต้นก็สมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมปลูกลงกระถางได้เลย อย่างเช่นต้นนี้ เราก็ปลูกแหละพร้อม ส่วนต้นอื่นๆเราก็จะ เปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ ก็รอเวลาที่รากมันเจริญแบบเยอะๆก่อน ออกมาเยอะๆก่อนเราถึงจะ ลงกระถางเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาแค่อันเดียวก่อนเนาะ ลองก่อน ว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าไง เดี๋ยวเราจะทำคลิปขึ้นมาอีกนะ ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามให้ครับช่องพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ